ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับเอ็ม4000เกษตร ช่วงนี้ผมหายหน้าหายตาไปสักพักนะครับผมไม่ทำอะไรครับตอนนี้ อยู่กับวัวครับตอนนี้ วันนี้เรามาดูคอกผมนะครับ คอกที่ เลี้ยงวัวนมตัวผู้ไว้นะครับมีทั้งหมด5ตัวนะครับ ซื้อใหม่ ตัว1ตัวนะครับ ตัวนึงครับ6เดือนตัวกลางนะครับตัวเล็กๆหน่อย6เดือน ก็ ไม่มีอะไรครับช่วงนี้ก็ อัปเดตครับอัปเดต ดูวัวครับ ตัวนี้ก็ประมาณ6เดือนนะครับตัวนี้ ก็6เดือนเหมือนกันเฮ้ยไม่ใช่6เดือนนะครับ อันนี้7เดือนนะครับ7เดือน7เดือนตัวไม่ใหญ่นะ7เดือนดูว่าสำหรับ7เดือนเราประมาณ110เองนะครับ110ถ้าซื้อขายกันจริงๆนี่ก็ไม่น่าถึงหมื่นนะครับ อยู่ประมาณเกือบ100โลนิดๆนะ ถ้าตีเป็นเนื้อแบบ พ่อค้ามาเหมาเนี่ยก็ราคาก็จะแบบไม่สูงเท่าไหร่ถ้าเราตีเป็นชั่งกิโลเนี่ยมันก็จะดี โล70 บาท อย่างตัวนี้ครับตัวนี้ ผมก็กล่าวว่าอยู่100นิดๆก็ประมาณ 7-8 พันเองก็ช่วงนี้ไม่น่าเกินนี้ ถือว่า ถ้าใครคิดจะเลี้ยงวัวนมตัวผู้นะครับบอกเลยนะครับว่า เลี้ยงอายุ1ปีขึ้นไปจะดีกว่านะครับ แต่เลี้ยงต้นเหมือนผมเนี่ยถึงต้นทุนมันต่ำกว่าจริงนะ ระยะเวลาที่ขุนนะมันจะนาน การคืนทุนการอะไรเนี่ยมันก็จะ ยากนะครับ มันไม่ยากหรอกถ้าเราซื้อในราคาที่ต่ำต่ำมากๆแต่ช่วงนี้ราคาวัวมันสูงนะครับจะซื้อต่ำ อย่างงั้นมันก็ยากนะครับเราต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง บางทีคนบ้านไกลอย่างเงี้ย หรือแบบโซนนั้นไม่ค่อยมีวัวนมอย่างเงี้ยต้องผ่าน ไปซื้อแถวต่างจังหวัดหรือซื้อแถว ราชบุรีหรือแถวปากช่องสระบุรีเงี้ยจะเยอะ แถวต้นทุนการส่งก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยังไงก็ ถ้าคิดดีครับก็ต้องเลี้ยงดีๆนะครับเลี้ยงแบบ ยังไงล่ะ1ปีขึ้นไปจะดีที่สุดครับ สำหรับผมนะมองฮะ เพราะว่าดูลักษณะแล้วครับผม6เดือนนะครับดูครับ6เดือนที่ซื้อมา ลุกขึ้นหน่อย ลุกขึ้นหน่อย ลุกขึ้นหน่อยไม่ลุกเลย นี่ครับ โต ผมเลี้ยงผมซื้อมากุมภานะ ตัวเล็ก6เดือนนะครับ6เดือนเล็กๆอันนี้ก็น่าจะ7เดือนละ7เดือน ก็สูงมาสัก110เซนนะ7เดือนนี่7เดือน110เซน ถ้าตีเป็นน้ำหนักแล้วก็อยู่ประมาณ เท่าไหร่ดีล่ะ ใส่ไว้ไปเดียวมาด้วยก็มาสัก100นิดๆนะครับประมาณนี้ไม่เกินนี้ อันนี้ตัวนี้ครับอยู่ประมาณ8เดือนตัวนี้8เดือน9เดือน ตัวเนี่ยมันใหญ่กันพอสมควรนะดูดิครับ แล้วมันเชื่องเลยนะดู ดูขึ้นอยู่นั่นเลยครับมันชอบหยอกชอบเล่นนะ ไม่มีเขาก็จะดีนะ ถ้ามีเขานี่โอ้โห ทะลุละ เขาขานี่เป็นรูละ นี่ครับนี่6 เดือน อันนี้ก็7 เดือนแล้วแหละ ถ้าใครจะคิดเลี้ยงนะครับใครคิดเลี้ยงตอนนี้ก็คิดดีๆนะครับเพราะว่าหญ้าก็แห้งแล้งแล้วเกินตอนนี้เห็นไหมครับ ผมก็ใส่ตัดหญ้าบ้างมีฟางเสริมนิดหน่อย แล้วก็มีอาหารมีมันเส้นมีอะไรนี่ครับ ถามว่าประหยัดไหมไม่ประหยัดเลยนะครับตอนนี้โคตรโคตรเปลืองเลย ต้นทุนก็จะสูงขึ้นพอสูงขึ้น กำไรก็น้อยลง กำไรน้อยลงเลย ทำให้แบบ ยังไงล่ะกำไรน้อยลงต้นทุนมันก็สูงขึ้น ความอยากเลี้ยงมันก็ลดลงนิดนึง แบบโอ้เดินมาอีกแล้ว ต้องซื้ออาหารอีกแล้วต้องซื้ออาหารอีกแล้ว อย่างเงี้ยมัน ใครคิดจะเลี้ยงก็ต้องดูนะต้องดูด้วยบางทีเราไม่ว่างอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ว่างก็ต้องดูต้องอะไรอีก ต้องซื้ออาหารซื้ออะไรสารพัดหญ้าก็ต้องตัด ช่วงนี้แล้งเหลือเกินครับช่วงนี้แล้งแล้งมากเลย กดทุนกัดฟันอยู่ครับ ซื้ออาหารซื้อเปลือกมัน ให้กินกากเบียร์ให้กิน ต้อง ประหยัดครับประหยัดยังไงก็ประหยัดยากครับเพราะว่าถ้าประหยัดเกินไปก็จะมันจะผอม พอวัวผอมก็จะไม่อ้วนเวลาขุนอีกทีก็ จะใหญ่แหละครับ ก็จะอ้วนอีกทีก็ใหญ่แหละ ในเมื่อตอนเด็กไม่สมบูรณ์ตอนโตก็เวลาขุนก็จะยากกว่าจะอ้วนก็3 เดือน4 เดือน ถ้าสมมุติว่าเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เงินในมือเราไม่เยอะอย่างเงี้ย ก็ใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบร้อน แต่ถ้าเงินเยอะเงินอะไรก็เลี้ยงไปเรื่อยครับ ตอนแรกผมก็กะว่าแบบเลี้ยงไปแบบ ยังไงล่ะ มีหญ้ามีอะไรช่วง นี้ก็น่าจะมีฝนละน่าจะมีหญ้ากินละกลับกลายเป็นว่าไม่มีฝนเลยฝนมารอบเดียวจบเลยภาคอีสานนะ นี่ครับตัวโชโลงเลย ครับเพราะนั้น เลี้ยงมากี่เดือนแล้วล่ะ เลี้ยงมาจะ6 เดือนอยู่แล้ว ราคาขยับไปถึงไหนแล้วเนาะนี่ราคานี่ก็เปรียบไปไม่มากเนี่ยอย่างมากเลยตอนนี้ก็ประมาณ 9,000 ไปหมื่นไปตัวนี้ อย่างตัวนี้ก็อยู่ตกประมาณ7-8 พันอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ นิดเดียวขยับมานิดเดียว เดี๋ยวถ้าขายให้คนอื่นเนี่ยขายให้แบบ คนจะเลี้ยงเนาะคนแบบคนเลี้ยงด้วยกันอย่างเงี้ยจะขายราคาดีกว่านั้นนะ ยังไงก็ถ้าใครรีบร้อนขายเนี่ยหรือว่าแบบ เงินเนี่ยเงินเราแบบ ต้องใช้ต้องกินต้องใช้เนี่ย ผมแนะนำนะครับเลี้ยงวัวนมตัวผู้อายุ1 ปีขึ้นไป จะง่าย แล้วขุนประมาณ6 เดือน ก็จะได้เงินละอันนี้ผมขุน6 เดือนละ ยังไม่เห็นเงินเลยนะ ผมต้องขุนอีกประมาณสัก8 เดือน เงินจะเห็นถึงจะเห็นเงิน ผมไม่ชอบมีเขาตรงนี้แหละผมชอบมีเขาตรงนี้มีเขาไม่มีเขา จะชนอะไรหยอกได้ พอมีเขาเนี่ยไม่กล้าหยอกนะ ถูอะถกอะ โอเคนะครับวันนี้ก็ ไม่มีมากช่วงนี้ก็หายหน้าไปตาไปนาน เลยมาอัพคลิปครับแต่กันลืมไว้กันลืม ช่วงนี้ว่าจะทำ คอนเทนต์ใหม่ๆอยู่ แต่ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับช่วงนี้ วุ่นหาหญ้าครับเมื่อก่อนไม่ต้องหาหญ้าแค่ปล่อยแปลงตอนนี้ต้องตัดหญ้าเกี่ยวหญ้า เลยยากหน่อยหญ้าหมดละ ไม่มีแหละ โอเคครับ สำหรับวันนี้โอ้มากวนแล้วครับไม่ไหวแล้วเมื่อกี้นะครับ สวัสดีนะครับ